สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วก็ ชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะครับ นี่มาตกปลาที่คลองด่านเหมือนเดิมนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้เป็นขนมปังนะครับเกียร์ชิ้น2ตะขอ เบ็ดก็เป็นคันระยะ 3.6 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกตะขอหนึ่งแล้วก็ห่ออย่างนี้นะครับ หุ้มบีบเข้าไปก็ ทอยเหยื่อออกไปนะครับปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมานะครับ เป็นระยะ 3.6 นะครับ จิงหลิว ลูกกล้องตั้งมองเห็นหรือเปล่านะครับ น่าจะเห็นอยู่นะ กินแล้วครับ ถอน ยกเหยื่อแล้วยกถอนอยู่ครับ ตัวใหญ่นะครับอู้เอ็น บลูลุย
นี่ เดี๋ยวนะนิดเดียวเอง อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเข้าไม้เข้าไม้
มานี่ตักเอง
เรียบร้อย เข้าหญ้าแล้ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
มานี่
ฮะ
นี่หนูไปตักเอง
อู้ดอกแรก รู้เรื่องครับนะ ผมว่าจะหลุดแล้วเนี่ย
สั่ง
อย่าระวังตกระวังตก
ไม่ตกลงไปแล้ว
ช้อน เรียบร้อย นี่ครับ เฮ้ย ของจริงครับของจริง
จะดูสิ
ของจริงนะครับไม่ได้โม้นะเนี่ย ก็เห็นอยู่ทอยเหยื่อลงไปแรกๆครั้งแรกอะ ไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับของจริงเลย ดูไซส์ ดูไซส์ครับ ดูครับไซส์นี่ มีครึ่งโลอ่ะ โอ้เกือบจริงด้วย
ซอยนิดเดียว
ดูดิ อู้จนได้
ผ้าเขาเอาผ้ามา ลูกกอบเบ็ดไปด้วยเหรอ
ดอกแรกก็รู้เรื่องเลยแสดงว่ามันมารอเหยื่อที่เราเคยให้มันกินอ่ะ ที่เราตอนกลับบ้านเราอ่อยไว้